สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ สวัสดีวันอังคารนะคะ อยู่กับสองแม่ลูกสายธรรมชาติอีกแล้วนะคะ วันนี้ดูเขาทำอะไรกันเอ่ย <laughs> พาอ้วนกับแม่นะคะ มาเล่นดินนะคะ มาปะแป้งนะคะ แป้งสีแดงนะคะ อยู่ในป่าใหญ่นะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูทำหน้า เอ้ย มีการเหลือกตามองด้วยนะคะ ให้เขาได้เล่น ให้เขาได้ผ่อนคลายนะคะ ความสุขของช้างนะคะ คือการได้เล่นนะคะ นี่ ปล่อยให้เป็นอิสระค่ะ กิจวัตรประจำวันนะคะ ดูเขาจะขึ้น ดูเขาจะขึ้นคุณแม่วงเดือนนะคะ ดู ฮึบ ขึ้นได้แป๊บเดียวนะคะ หนักพุง <laughs> อ้วนเกินนะคะ อ้วนเกินก็ต้องทำใจนะคะ ขึ้นได้แป๊บเดียวนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็ โอ้ ก็ดีอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ ดูเขาอยากจะขึ้น ปิกาจูออกแล้วนะคะ ปิกาจูอ้วน เห็นไหมเอ่ย ดู <laughs> ปิกาจูน้อยนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอะไรคือปิกาจู แม่ควานเรียกปิกาจูนะคะ เรียกแบบน่ารักน่ารักค่ะ ขึ้นได้ไหมเนาะ คุณแม่วงเดือนเขามีความสุขนะคะ ดูจากสายตา สายตานะคะ เวลาช้างมีความสุขเนาะ อารมณ์ดีนะคะ ท่านี้ก็มานะคะ ท่านี้ก็มา โอ้โห ลอดท้องแม่อีกแล้ว ฮึบ ปะแป้ง แม่ครับ เขามีความสุขนะคะ ดู เอ้ย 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 อ้วน เอ้ย อ้วน อ้วนนี่ ลีลาเยอะนะคะ อ้วนนี่ ดูเขาทำ หน้าตีไหมคะ หน้าตีไหมเอ่ย ดู ดู นอน คลุกดินอย่างเดียวนะคะ คลุกฝุ่นดู เป็นช้างแดงแล้วนะคะ ที่แรกก็เป็นช้างสีดำอยู่นะคะ เล่นไปเล่นมาก็เป็นช้างแดงแล้วนะคะ แม่วงเดือนก็ยังเล่นปะแป้งอยู่ นางชอบค่ะ ดูอ้วน อ้วนก็ชอบนะคะ ฮึ อึ เอ้ย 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 ปิกาจูออก ปิกาจูน้อยออก เฮ้ย กว่าจะลุกขึ้นได้นะคะ หนักดาก เอ้า แม่จะไปแล้ว แม่จะหนีแล้ว กลัวแม่หนีนะคะ ดูโชว์ดาก โชว์ดากให้ FC ดู <laughs> วันนี้เข้าป่านะคะ ป่าใกล้ๆหมู่บ้านของเรานี่แหละค่ะ หลังโรงเรียน ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แป๊บเดียวนะคะ ร่มรื่นนะคะ ตรงนี้ก็ร่มรื่นค่ะ ที่ที่เขาเคยมานะคะ เขาก็เคยเล่นเนาะ ก็จะคุ้นเคยนะคะ นิ่ง ปรึกษาอะไรกันอยู่เนาะ นิ่งเลยนะคะ ต๊ะเอ๋อะไรครับ อุ้ย มองใหญ่เลย มองแม่ควาน สงสัยว่าวันนี้แม่ควานจะสวยผิดปกติใช่ไหม ก็เลยมองนะคะ <laughs> สวยเกินหน้าเกินตาแล้ว <laughs> หาอะไรกินนะคะ มีอะไรกินไหมเนาะ เล่นไปด้วยกินไปด้วยนะคะ คุณแม่วงเดือน ช้างแดงนะคะ นี่ช้างแดง ใครไม่เคยเห็นช้างแดงนะคะ กวักลูกกวักหลานมาดูนะคะ ดูคลิปพลายบุญเหลือนะคะ ช้างอ้วนร้อยลีลากับคุณแม่วงเดือนนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าช้างแดงมีอยู่จริงนะคะ ไม่ใช่เรื่องโกหกนะคะ นี่ช้างแดง ก็ยังคงคลุกดินต่อไปนะคะ ปะแป้ง แป้งสีแดงนะคะ สีเหมือนชานมเลย อุ้ย ชานม ชานมน่ากินจังเลยนะคะ สีชานม เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็พี่ควานจะพากลับแล้วนะคะ พากลับบ้านกันแล้วค่ะ ดูดาก ดูดากอูอ้วน <laughs> เดี๋ยวจะพากลับแล้วค่ะ มาเล่น พอกระใสเส้นเนาะ พอได้ผ่อนคลายค่ะ อ้วนยังมันอยู่เลยครับ อ้วนยังสนุกอยู่เลยนะคะ ดูแล้วก็มีความสุขไปด้วยนะคะ ธรรมชาติของเขานะคะ เราไม่ต้องบังคับเขา ถึงเวลาปล่อยก็ปล่อยนะคะ พอถึงเวลาพากลับแล้วก็พากลับนะคะ ให้เขาได้คิดได้ทำอะไรเองนะคะ ก็ให้เขาได้ผ่อนคลายค่ะ จ๊ะเอ๋ อุ้ย เด็กน้อยนะคะ ช้างเด็ก ดูช้างเด็ก ช้างเด็กทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยนะคะ น่าตีด้วยค่ะ <laughs> ดูควานไม้ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปอ้วนเหลือกับคุณแม่วงเดือนนะคะ อ่ะ แอคท่าหน่อยเร็ว บุญเหลือ แอคชั่นหน่อย แอคชั่นให้ควานไม้หน่อยเร็ว เด็กก็ทำ <laughs> ให้อ้วนทำท่าไหนครับ ท่านี้รอยัง เอ้ย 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 รู้งานนะคะ บุญเหลือรู้งานนะคะ ดู <laughs> ทำอะไรครับ ควานไม้ทำอะไรครับ ผมหล่อหรือยังครับ ท่านี้ได้ไหมครับ อ้วนถามเนาะ ใช่ไหม <laughs> ท่านี้ผมหล่อหรือยัง ยกแขนหน่อย อ้วน ยกงวงหน่อย นายแบบนะคะ นายแบบของเรา นายแบบกับนางแบบนะคะ แม่ลูกสายธรรมชาติค่ะ แอคชั่นให้ควานไม้ถ่ายรูปนะคะ อารมณ์ดีเนาะ คุณแม่วงเดือนหน้าตาแบบสดชื่นแจ่มใสมากเลยนะคะ สายตาแบบแววตาแบบมีความสุขนะคะ ดูอ้วน <laughs> ไปเล่นใต้ท้องแม่ดูความดื้อของบุญเหลือนะคะ จ้าอีหยังหรอก อยู่แต่กับใต้ท้องแม่นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะมุดไปอีกนะคะนะ คิดว่านะ อ๋อ เปลี่ยนมุมให้ควานไม้ถ่ายรูปเนาะ จะได้มีมุมที่หลากหลายใช่ไหมอ้วน นี่นอนตรงนี้เลยละกันเนาะ มีความสุขนะคะ ความสุขเขาแหละ เขารู้สึกปลอดภัยด้วย ดู
บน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 
<laughs> เอาขายันแม่อีก เอ้ย บักขี้ดื้อไงเนาะ แม่นบอ คุณแม่วงเดือน คุณแม่วงเดือนก็เป็นช้างที่ตามใจลูกมากเลยนะคะ นางรักลูกเนาะ
พูดเลยเนาะ
ลูกใครใครก็รักใช่ไหมคะ
ดราม่า
หนักใจมีลูกชายดื้ออย่างนี้นะคะ ดู <laughs> มุดไปมุดมา ไปทางซ้ายทะลุทางขวา ดูยกขาอีก เอ้ย ได้ยังควันไหมได้ยัง อ้วนหล่อหรือยังนะคะ เสร็จหรือยังครับ ผมเหนื่อยแล้วนะ นอนก่อน <laughs> ค่ะ
วันนี้ดินแดงครับพี่โอ
เดี๋ยวเราจะพาอ้วนกับคุณแม่กลับบ้านแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้แม่ควานไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ้วน บ๊ายบาย อ้วน